สวัสดีครับ www.monsyshop.com นะฮะเมื่อกี้มารีวิวตัวกล้องติดรถยนต์นะฮะเป็นยี่ห้อ ANYTEK x5 นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้จาก ANYTEK นะฮะนี่ครับของแท้แน่นอน นะครับผมตัวนี้มีความคมชัดระดับ Full HD ครับราคาประหยัดมากนะครับ หน้าจอขนาด 3 นิ้วนะฮะแล้วก็ ความชัดเพียงพอนะฮะ170 องศานะครับ มีระบบวนลูปนะฮะนี่ของแท้แน่นอนนะครับผม นี่ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายจาก ANYTEK โดยตรงนะครับ นี่ครับ มาเปิดดู unbox ว่าในกล่องมีอะไรให้บ้างนะฮะ นี่ครับเปิดกล่องมันก็จะเจอกับ ตัวกล้องนะครับ นี่ฮะ ความชัดระดับ Full HD นะครับ หน้าจอ 3 นิ้วข้างหลังนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม กดด้านข้างนะครับ เป็น power นะฮะแล้วก็เมนู แล้วก็โหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปุ่มโอเคนะครับ ด้านบนก็จะมีรูเสียบปลั๊กสายไฟฮะจ่ายไฟ USB ให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวยึดฐานแล้วก็สามารถซื้อมินิ HDMI เพื่อต่อจอได้นะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่เขามีให้นะครับ ว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของ ANYTEK เองนะฮะระวังของปลอมในท้องตลาดนะครับค่อนข้างมีเยอะมากนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่มีให้นะครับ ก็จะมีสาย เป็นหัวจุดบุหรี่นะครับอันนี้ หัวจุดบุหรี่เขานะฮะ เป็น mini micro USB นะครับ เป็นหัวเล็กนะครับหัวเล็กแล้วก็หัวจุดบุหรี่ นะครับ ก็จะมีฐานยึดให้ อันนี้ส่วนของฐานยึดนะฮะจะเป็นสกรูนะฮะ เสียบไปตรงนี้ นะครับขันสกรูตรงนี้ได้เลย นะครับ สามารถยึดได้แน่นหนานะฮะตัวนี้ แล้วก็เป็นจุ๊บดูกระจกนะฮะแล้วก็แปะดูกระจกไว้แล้วก็งัดตรงนี้ขึ้น ก็จะล็อกนะครับเนี่ยครับ ส่วนต่อมาก็จะมีส่วนของ เป็นสาย micro USB ให้นะฮะอันนี้เป็นสาย micro USB นี่นะครับ ไว้เสียบ ชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น manual ฮะนี่ของแท้จาก ANYTEK นะครับ โลโก้เขานะครับ ของแท้แน่นอน ของแท้ต้องมีอันนี้นะฮะนี่ของแท้ แล้วก็ อันนี้เป็น ของตัวแทนจำหน่ายนะครับต้องมีอันนี้ แล้วก็ส่วนของ manual นะฮะมันสเปคคร่าวๆก่อน สเปคนะครับเป็น Full HD นะครับ เลนส์170 องศานะครับผม รองรับเมมได้ถึง 32 GB นะฮะ อันนี้ นะครับผม โอเค ต่อไปผมจะรีวิวส่วนของการใช้งานตัวกล้อง ANYTEK X5 ตัวนี้ให้ชมกันนะครับผม ติดตามชมได้เลยครับ ในการใช้งานนะครับ เราต้องเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ กดนี้ใส่ memory ด้านล่างครับนี่มีรูใส่เมมอยู่นะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ โอเค พี่ผมชิ้นเป่ามานะฮะ แล้วก็ เรา อันนี้กล้องหลังจากที่เราเสียบจุบุหรี่ฮะ กล้องจะเริ่มบันทึกนะฮะ สังเกตไฟสีแดงนี้กระพริบนะครับ นี่คือเริ่ม record แล้วนะฮะ หลังจากเริ่ม record เราจะหยุด record ให้เรากดโอเคทีนึงนะครับ เนี่ยกล้องก็จะหยุด record นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราจะตั้งค่าเรามาที่กดตรงคำว่าเมนูนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกในโหมด อันนี้โหมดวิดีโอโหมดแรกนะครับ ก็จะมีความคมชัด แล้วก็ตั้งไปที่1 Full HD นะครับ loop อันนี้ก็แล้วแต่เราก็3นาทีก็ได้นะครับ โอเคเลือกไป อันนี้พวกรูรับแสงอะไรไม่ต้องตั้งครับ มี motion detect แล้วก็ record audio ก็คือบันทึกเสียง time date time stamp แล้วก็ on ไว้นะครับ จะมีเวลาด้วย อันนี้เป็นส่วนของ G sensor นะครับ ตั้งไว้เป็นค่า default นะฮะ ส่วนต่อมากดเมนูอีกทีนึง นะครับ จะเป็นรูปการตั้งค่าส่วนของ รูปไขควงนะครับ เราสามารถตั้งเวลาตรงนี้ได้ สิ่งที่ต้องตั้งคือเวลานะครับ ตั้งให้ตรงณปัจจุบันนะครับ ก็นี้เดือน 12 แล้ว นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ กดตรงนี้นะฮะ ออกมา Auto Power Off ก็คือปิดนะครับ Screen Saver เสียงภาษาเป็น มาถึงต้องตั้งเป็น English นะครับ ตั้งเป็น English ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สามารถ format memory card ได้ตรงนี้นะครับ กด format ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการกลับค่าเริ่มต้นเราก็กดไปที่ default setting ตรงนี้ครับ โอเคออกมา โหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับ เราสามารถเลือกโหมดได้กดตรงปุ่มล่างนี้ครับ อันนี้เป็นถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งฮะ เราสามารถกดถ่ายได้กดโอเคอย่างนี้ ปึ๊ก อันนี้คือถ่ายหนึ่งภาพแล้ว ปึ๊ก ถ่ายอีกภาพหนึ่งนะครับ เราสามารถตั้ง ค่าจากเมนูต่างๆ ในส่วนของเมนูเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่Resolution นะครับ กล้องเราสามารถตั้งได้ที่สูงสุดถึง 12 ล้านเมกะพิกเซลนะ ความชัดสูงสุดนะครับ แล้วก็ Quality เราก็ตั้งได้นะฮะตรงนี้ Sharp ความคมชัดนะครับ White Balance Anti Shake นะครับ เป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปเลย นะครับผม โอเค ต่อมาเรามา ดูส่วนของ โหมดต่อไปนะฮะหลังจากถ่ายรูปแล้วก็ไปที่อีกโหมดหนึ่ง อันนี้เป็นโหมดของภาพที่เราถ่ายนะครับเราสามารถ กดดูได้อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมบันทึกไว้นะครับสามารถดูย้อนหลังภาพนี้ได้เลย เจ๋งจริงๆครับราคาถูกมากครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมาก นะครับ แล้วก็กดหยุดแล้วกดโหมดอีกทีหนึ่งนะครับมันก็กลับมาถ่ายวิดีโอจะถ่ายวิดีโอก็กดตรงโอเคนะครับก็สีแดงก็เริ่มกระพริบมันก็เริ่มถ่ายเองของเขา นะครับผม โอเคส่วนที่ต้องตั้งก็มีหลักๆนะครับ3อย่างคือภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ตั้งส่วนของเวลาแล้วก็ความคมชัดเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถถามเราได้เลยครับตัวนี้เป็น ตัวแทนจำหน่ายของ Anytek โดยตรงนะครับเป็น monsyshop.com ครับผมขอบคุณครับ